เรียนท่านคณะกรรมการผู้ประเมินการขอมีหรือเลื่อนวิทยาฐานะที่เคารพทุกท่านครับ กระผมนายเกียรติศักดิ์ใจปันนะครับ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูชำนาญการโรงเรียนบ้านห้วยฟอง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาน่านเขตที่สองนะครับ ปฏิบัติงานสอนในรายวิชาภาษาไทยนะครับกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่หกจนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามนะครับปัจจุบันก็ดำรงตำแหน่งครูอยู่ที่โรงเรียนบ้านห้วยฟอง อายุราชการ เก้า ปี หนึ่ง เดือนนะครับ ยังไม่ได้เขียนย้ายแต่อย่างใดนะครับ ก็บริบทของโรงเรียนบ้านห้วยฟองนั้นเป็นโรงเรียนในเขตพื้นที่พิเศษนะครับ ในถิ่นทุรกันดารนะครับ อยู่ใกล้กับตะเข็บชายแดนประเทศไทยลาวนะครับ เป็นโรงเรียนกพดตามพระราชดำริ สมเด็จพระนิธิถาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับ เด็กนักเรียนในโรงเรียนเป็นชนเผ่าลัวหรือชาติพันธุ์ลัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใช้ภาษาในการสื่อสารกัน ภาษาหลักก็คือภาษาลัวนะครับ กระผมได้เสนอขอมี หรือเลื่อนวิทยาฐานะเป็นวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษนะครับ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยนะครับ ซึ่งได้ปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง โดยริเริ่มคิดค้น การออกแบบการจัดการเรียนรู้โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญนะครับ สามารถที่จะแก้ไขปัญหาและพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้ให้สูงขึ้นนะครับ โดยกระผมได้จัดการเรียนการสอนในรายวิชาภาษาไทยชั้น มัธยมศึกษาปีที่สามนะครับ ในหน่วยการเรียนรู้ที่สอง การเขียนเพื่อการสื่อสารนะครับ ในเรื่องของการเขียนคำโฆษณา นะครับ ซึ่งก่อนที่ผมจะออกแบบแผนการจัดการเรียนรู้หรือประสบการณ์การเรียนรู้ให้กับนักเรียนนั้น ผมได้มีการวิเคราะห์สภาพ ปัญหาบริบท ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม จากการจัดการเรียนการสอนในที่ผ่านๆมานะครับ แล้วก็นำไป พี แอล ซี ร่วมกับคณะครูที่สอนในระดับเดียวกัน ซึ่งก็พบว่า นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามนะครับ ส่วนใหญ่เป็นนักเรียนที่ อ่านได้เขียนได้นะครับ แต่ว่า ในด้านของการเขียนนั้นนะครับ นักเรียนยังขาดทักษะในการเขียนในเชิงสร้างสรรค์ ก็คือว่านักเรียนยัง ขาดความรู้ความเข้าใจขาดความคิดสร้างสรรค์ในการเขียนนำเสนอผลงานออกมานะครับ ให้กับผู้อ่านได้อ่านอย่างน่าสนใจ เช่น การเขียนในเรื่องของจำพวกการเขียนอวยพรในโอกาสต่างๆ การเขียน แสดงความคิดเห็น การเขียนเรียงความ ตลอดจนการเขียนโน้มน้าวใจ เขียนสื่อโฆษณานะครับ ซึ่งการเขียนเหล่านี้ล้วนแล้วต้องใช้ ทักษะในการเขียนที่สูงมากนะครับ สูงขึ้นกว่าการเขียนแบบถ้อยคำปกตินั่นเองครับ ซึ่งเด็กนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีสามยังขาดในด้านนี้อยู่นะครับ ซึ่งผมเคยประสบพบเจอในตอนที่นักเรียน ได้อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองนะครับ ในในเรื่องของการฟังการดูสื่อผมได้ลองให้เด็กอธิบายความหมายของโฆษณาดูนะครับ ปรากฏว่าเด็กเด็กไม่สามารถบอกความหมายของโฆษณาได้ครับ เด็กนิ่งเงียบ เด็กพูดไม่ถูกบอกไม่ถูกนะครับ ซึ่งอาจว่าเด็กยังไม่เข้าใจ ของเรื่องของคำว่าโฆษณานะครับ แล้วก็ได้ลองให้เด็กพูดหรือเขียนคำโฆษณาโฆษณาออกมาสั้นๆดูนะครับ ผลปรากฏว่าเด็กก็ไม่สามารถที่จะเขียนหรือพูดโฆษณาออกมาได้จากสินค้าหรือตัวอย่าง สินค้าอะไรที่กำหนดให้นะครับ อันนี้อันนั้นเป็นตอนที่อยู่ม.สอง นะครับ ซึ่ง นี่จึงเป็นแรงบันดาลใจที่ผมคิดว่าในชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามนะครับ ผมจึงอยากที่จะ พัฒนาทักษะการเขียนในเชิงสร้างสรรค์ของนักเรียนเนี่ยโดยใช้เรื่องของการเขียนคำโฆษณา นี้นะครับ เอามาพัฒนาทักษะการเขียนในเชิงสร้างสรรค์ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษา ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามให้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ ให้นักเรียนได้มีประสบการณ์นะครับ เพราะว่าการเขียนคำโฆษณาเนี่ยไม่ใช่ว่าจะเขียนขึ้นมาแบบได้เลยง่ายๆนะครับ โดยไม่ได้คิดไตร่ตรองหรือมีหลักการใดๆนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วการเขียนโฆษณาเนี่ยต้องใช้ทั้งศาสตร์และศิลป์ในในเรื่องของการใช้ถ้อยคำภาษาคำพูดกลวิธีในการเรียบเรียงถ้อยคำนะครับ แล้วก็เรื่องของโฆษณาเนี่ยเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวกับนักเรียนในปัจจุบันมากนะครับ นักเรียนควรจะ มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องนี้ แล้วก็สามารถที่จะเขียนคำโฆษณาเป็นนะครับ เพราะว่าเราสามารถพบเจอโฆษณาได้ในที่ต่างๆในปัจจุบันมากมาย นะครับ กระผมจึงได้คิดค้นและออกแบบแผนการจัดการเรียนรู้นะครับที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญนะครับ โดยใช้กระบวนการเรียนการสอนแบบ Active Learning ที่เน้นให้นักเรียนได้คิดและก็ลงมือปฏิบัตินะครับ ทั้งในการคิดด้วยตัวเอง ทั้งในการระดมความคิดร่วมกับผู้อื่นนะครับ แล้วก็การนำเสนอผลงานที่ให้เด็กได้มีความกล้าแสดงออกมากยิ่งขึ้นนะครับ กระผมได้มีการใช้สื่อการสอนในการประกอบการจัดการเรียนการสอนให้กับนักเรียนก็คือการใช้ป้ายสื่อโฆษณา ที่ทำมาเป็นแบบจำลองให้นักเรียนได้เห็นเป็นรูปธรรม มากยิ่งขึ้นนะครับ ให้นักเรียนเนี่ยได้อ่านได้วิเคราะห์ว่า ภาษาที่ใช้ในโฆษณาในแต่ละแบบนั้นมีความเหมาะสมหรือไม่อย่างไรดีไม่ดีอย่างไรนะครับ ควรเชื่อหรือไม่เชื่ออย่างไรเงี้ยเพื่อสร้างองค์ความรู้ความเข้าใจให้กับนักเรียนนะครับ ตลอดจนแบบว่าให้เขาได้รู้จัก คิดไตร่ตรองในการรับสื่ออย่างมีวิจารณญาณด้วยนะครับ กระผมเนี่ยได้นำสินค้าของจริงนะครับที่ได้มาจากชุมชนนะครับ เอามาประกอบในการจัดการเรียนการสอนในในเรื่องของการเขียนคำโฆษณาก็คือเอาในเรื่องของ เมล็ดกาแฟคั่วนะครับ น้ำมันสมุนไพรนะครับ น้ำผึ้งแล้วก็ น้ำมันเบอร์รี่นะครับ ซึ่งผลิตภัณฑ์สินค้าเหล่านี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่ขายอยู่จริง แล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้มาจากทรัพยากรในชุมชนของนักเรียนนะครับ ซึ่ง การเอาของจริงมาให้นักเรียนได้สัมผัสได้เห็นอย่างเงี้ยมัน ช่วยส่งผลให้เด็กเขา มีความรู้สึกว่าได้จับถือของจริง แล้วก็กระตือรือร้นในการทำงานมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็เป็นเหมือนกับการสร้างประสบการณ์จริงๆให้กับนักเรียนนะครับ จากการที่ผมได้จัดการเรียนการสอนในเรื่องของการเขียนคำโฆษณา ให้กับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ก็ปรากฏว่าในด้านของความรู้นะครับ นักเรียนสามารถที่จะ บอก อธิบายความหมายของโฆษณาได้อย่างเข้าใจนะครับ ได้อย่างเข้าใจทั้งการทำใบงานทั้งการ ตอบคำถามนะครับ ซึ่งเด็กทั้ง สิบแปด คนเนี่ยนะครับ ในการทำใบงานก็สามารถทำใบงานได้ผ่านเกณฑ์กันทุกคนนะครับ ซึ่งเด็กนักเรียนทำอยู่ใน ระดับการประเมินในระดับที่ดี สิบ สิบสอง คน แล้วก็พอใช้ หก คนนะครับ ซึ่งก็ถือว่าผ่านกันทุกคนนะครับ ในด้านของความรู้ ส่วนในด้านของทักษะกระบวนการนะครับ ก็เด็กสามารถที่จะเขียนคำโฆษณาจากสินค้าและผลิตภัณฑ์ที่เรากำหนดให้ทั้งในใบงานนะครับ ก็จะมีตัวอย่างสินค้าให้นักเรียนได้ลองเอารายละเอียดเหล่านั้นมาเขียนโฆษณาครับ ซึ่งปรากฏว่านักเรียนทุกคนนะครับ สามารถที่จะเขียนคำโฆษณาได้อย่างสร้างสรรค์นะครับ ใช้ภาษาได้สุภาพเหมาะสมนะครับ น่าดึงดูดใจ แล้วก็ สามารถนำไปใช้ได้จริงสอดคล้องกับสินค้านะครับ ซึ่งทุกคนก็สามารถทำได้ผ่านเกณฑ์การประเมินกันทุกคนเลยนะครับ แล้วก็ในเรื่องของคุณลักษณะอันพึงประสงค์นะครับ ในด้านของการที่เด็กมีความสนใจในการเรียนรู้ มีความมุ่งมั่นในการทำงานนะครับ ในการเรียนในเรื่องของการเขียนคำโฆษณา ก็ปรากฏว่าจากการสังเกตการประเมิน การทำใบงานของนักเรียน การทำงานกลุ่มของนักเรียน ก็พบว่านักเรียนทุกคนสามารถผ่านเกณฑ์การประเมินกันทุกคนนะครับ ในภาพรวมของการทำงานกลุ่มในด้านทักษะกระบวนการนะครับ เด็กๆทำงานกลุ่มแต่ละกลุ่มได้ออกมาค่อนข้างดีมากนะครับ ก็คือเด็กสามารถที่จะเขียนคำโฆษณา ออกมาได้อย่างสร้างสรรค์นะครับ แล้วก็สามารถนำเสนอได้ ค่อนข้างดีนะครับ อาจจะมีบ้างที่บางกลุ่มอาจจะมีการนำเสนอแบบเสียงแบบตะกุกตะกักไม่ราบรื่นมากเท่าไหร่ก็อาจจะเป็นเพราะเด็กยังขาดขาดขาดความมั่นใจในตัวเอง แล้วก็อาจจะยังไม่ได้ฝึกฝนในเรื่องการนำเสนอบ่อยครั้งมากนะครับ แต่เท่าจากการประเมินก็คือเด็กทุกกลุ่มทุกคนสามารถที่จะทำงานกลุ่มได้ผ่านเกณฑ์การประเมินทุกคนนะครับ สุดท้ายเนี่ยผมคาดหวังว่าการจัดการเรียนการสอนในเรื่องของการเขียนคำโฆษณาให้กับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามนะครับ นักเรียนจะสามารถนำความรู้ความเข้าใจ นะครับ เหล่านี้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันในชีวิตจริงของเขาได้ทั้งในวันนี้และก็ในอนาคตได้นะครับ ซึ่ง ถ้าหากว่าวันข้างหน้าเด็กมีการมีงานทำมีสินค้าผลิตภัณฑ์ของตัวเอง มีบริการของตัวเองเนี่ยเด็กก็จะได้เอาความรู้ที่เรียนไปวันนี้ไปใช้ได้จริงนะครับ และในโอกาสนี้ผมขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการทั้งสามท่าน มาณโอกาสนี้ด้วยครับผม